ยังเลย
กินข้าวยัง
ก็กินไอ้นี่ไปเรื่อยๆ
อันนี้โซโล่ประมาณ
อยากกินทุเรียนมากเลยอะ
ใช่ไหม
แต่รู้ว่าไม่ควรพี่ต้าป่ะพี่ต้าผลิต
โอ้ โหป้า
น้ำยาคอนแทคเลนส์ยี่ห้อสีเขียวๆหรอ
ป้า
เฮ้ยคุม ไม่แบบพี่ฟังไปเรื่อยแบบพี่จะนั่งดูข้างเวทีแบบ
เขาก็ใช้อยู่ไงแล้วเมื่อกี้แพงบอกเออเนี่ยพี่ต้าทำ
ดูว่าจูจีกันแล้วแบบเห็นผลน้องตก
ตัว normal saline
เป็นเราคนดี
พอบ้างอะไรบ้างพอบ้างอะไรบ้าง
เออไม่รู้ว่าจำยี่ห้อไม่ได้แต่เวลาสั่งซื้อแบบเอาขวดเขียวๆอะ
เอาฟังเพลง
อุ้ยพ่อ
ที่
ยัง
เสียงเอฟเฟกต์
เป็นขวดแบบเรียวๆหน่อยใช่ไหม ขวดสีขาวแล้วก็ป้ายสีเขียว เออนั่นแหละ
นี่เสียงพี่มอส
ตายแล้วใช้อยู่ประจำ
นี่คือกะให้แบบหนูฟังและอินก็ไปถึงในโสตประสาทส่วนลึกเลยฮะ
เออ มันที่อ๋อโทรศัพท์อยู่นี่
ในจีจะฝันถึงเพลงนี้
ขี้หูหนูกระเด้งกระเด้ง
เอ้ยได้ข่าวออฟมีเกมใหม่เหรอ
ทำไมเหรอ
เพลงนี้เพราะจริงนะ
เกมอะไรที่แบบว่าปล่อยพลังแข่งกันอะ
ดังไปเหรอ
อ๋อเขาเรียกว่าเกมกังฟูไอ
เปิด
จริง
กังฟู
โอ้โห
ป่ะเอ้ย
present มาก
เล่นกันจนแขนจะหักอยู่แล้ว
<laughs> เห็นคลิปเมื่อคืนเราเลยอยากเล่น
Glory to the
เอามาบ้าง
บ้างว่ะ
จริงเหรอดูอ๋อคลิปเหรอมีคลิปเหรอ
เออฮามากเลย
โอ้โหกว่าจะสับได้
คลิปคอนเสิร์ตนี้ยังไม่ขึ้นมาใช่ไหม
เสียงก็แบบสวยมากเลย
นี่อะไรเนี่ยอ๋อตีกลอง ไอ้กังฟูบอกว่ามันก่อน คืนนี้ตอนนี้ป่ะ ทำอะไรอะ
สับ ไม่ใช่สับไอ้ไม่ใช่สับตัวมัน
มือจะพังเอาหรือเครื่องก็หัก
นี่ ไอไฟไอกังฟู
ทำไมวะนี่เหรอ โอ้ย โอ้ย
ไม่มัน
Too weak what
แปลว่าเกือบดี
ไม่มันไม่เกลือหมูแบบเบาไป
นี่คือ love scene ยัง
โอ้ย
ยัง love scene
เดี๋ยว
ต้องอย่างนี้โอ
ว้า
love scene น่าจะเป็น
เออประมาณนั้นน่ะ
ไอ้
เฮ้ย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 
เฮ้ยทำไม
เฮ้ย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 
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
โอ้
เฮ้ย ดู
มันต้องฟันแนวไหนอ่ะ
มันเนี่ยมันต้องทำอย่างเงี้ย
นี่ love scene แบบนี้
อ๋อ
แน่ไม้หักนะ
นี่
เออ well done
ตอนนี้มอสบึกมาก
ยังวีคอยู่เลยอ่ะโหเกมนี้เล่นยากอ่ะ
ให้ได้ทำให้ได้เหมือนชุดบาสเลื่อนขั้น
โอ้ยโอ้ยมันยังคือวีคอยู่เลย
คืออะไรอ่ะ
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
เจ็บแขน
อย่างนี้ก็ได้ ต้องทำอย่างนี้
ชื่อเกมอะไรอ๋ออยากเล่น
ไอกังฟู
ต้องอยู่ข้างบนแล้วก็กระโดดลงมาช่วยเสริมแรง โอ้ยไม่ผ่าน
ตอนแรกต่ำกว่านี้ พี่นัทต่ำมาก
จริงปะ
จริง ฮึบ
แต่เส้นเสียงแข็งแรงมากมอสเสียง
แล้วก็สับ
โอ้ย
แหบ
โอ้ยดูวี
ไม่ได้
โอ้ยไอ้แขนหลุดก้นยังไง
มันต้องจริงนะมันต้องขึ้นโต๊ะอย่างนี้นะเพราะว่า หลังๆมันจะยากมากหัก
Well done well done
มาด่าน สอง
next level โหนี่แค่ level แหละโอ้โหไม้
ไม้ สับแล้วแต่อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้เฮ้ยยางเขาหน่อย อันนี้ลองอยู่ข้างบนก่อน โอ้ยผ่านมาแล้วหนึ่ง ทำงี้ก็ได้ง้างก็ได้
Pathetic. What?
ง้างก็ได้
มีฉัน
เอื้อนิ้วพอง
Pathetic.
ได้แล้ว
อะไรอ่ะ
เอาแล้วรอน้ำแข็งอยู่ ระวังมือถือมันจะตก
เล่นยากมากเลย
น้องกระโดด โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย ไอ้ เล่นยากมากเลย
จริงจังกันมากเลย
เฮ้ยเมื่อคืนนั้นจริงจังกว่านี้อีกตาจริงจังใหญ่เลย
แขนจะหลุดอ่ะ
ดู
ที่อยากให้ผมมาเล่นจริงอ่ะจริง
เตะ น้ำแข็งแตก
ใช่ป่ะ โอ้ยพี่ตาไม่ได้แล้วมันจะได้เหรอ
กระโดดลองโดดนี่ลองโดดโดดแล้วสับลงดิ
ปีสองปีเนี่ย เจ้าพี่เล่นพอแล้ว
โอ้ไม่ได้นะ
แต่เมื่อวาน
ยัง
อะไรของมันวะ
นานา พสถานเนี่ย
เหนื่อย
โอ้ยอะไรวะ ต้องแบบ
เอ้ยแค่วางโทรศัพท์มันก็ร้องแล้วอะ
โอ้ยปวดหัว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
โอ
รู้ละ
้เฮ้ย แต่มันจะปวดเอวอะไอเกมเนี้ย
เมื่อกี้ นับหน้าเหมือนเต็กเลยเมื่อกี้เดินมา เต็กเลยโชว์
เฮ้ย
เต็กเลยโชว์
มันเล่นยากมาก
เดินเมื่อกี้ทำหน้าอย่างเงี้ย เอาไป
โอ้ย
ออกไปเจอเกมนี้ยังไงวะ
ปล่อยมันจะมีแต่ปล่อย
มา
น้ำแข็งน้ำแข็ง
น้องฟัง
น้ำแข็งน้ำแข็ง
อะไรอ่ะ
ก็เห็นเล่นเจนอยู่
เกมนี้เขาเรียกว่าเกมสร้างความกล้า
ก็ฟังไปด้วยไง
ให้สับลงไปเลยไม่ต้องกลัวเจ็บ
โอ้ยขี้น้อยใจด้วยเนี่ย
ทำไมต้องกูแขนหลุด
โจทย์ก็ดังลั่นหู
แต่ต้องกลัวแขนหลุดไว้ก่อน
แต่เขา
น้ำแข็งน้ำแข็ง เฮ้ย
เวรตายแล้วเนี่ย
อ้าวไปไหนอะ มือกดผิดอะ
วาย
อ๋อแบตหมด
ไม่ดีกว่า
คุณใจค่ะ
พูดได้จ้ะ
เฮ้ยน้ำยังไม่อาบเลย อาบแล้วเหรอ คืนนั้นสับอยู่กับ
เฮ้ย
เฮ้ยน้ำแข็ง
พี่ป๊อปไป
เฮ้ยเก่งอ่ะ
แต่ได้ไง อาทีนี้สับอิด
น่าดีเล่นกัน